สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา Review ขำๆเกี่ยวกับหลังคา Glass Roof ใน Honda Freed นะครับ สินค้าตัวนี้เป็นของประเทศเกาหลี นะครับ ติดตั้งลงบนหลังคาเดิมของ Honda Freed ก่อนอื่นเรามาดูรอยซีลของหลังคากันก่อน หลังคาตัวนี้เป็นหลังคา Glass Roof นะครับ ไม่ใช่มูลไม่ใช่ Sun Roof เพราะฉะนั้นมันจะเปิดไม่ได้ แต่มันเป็นกระจกสามารถทะลุมองจากทะลุจากข้างในออกมาได้ รอยซีลลองดูนะ สั่นนิดนึงโทษทีนะครับ ตามทันไหมไม่ทันโทรมาบอกนะ หาเบอร์เอาเอง สินค้าตัวนี้เป็นของประเทศเกาหลีครับผม ก่อนอื่นต้องบอกก่อนผมไม่ใช่หน้าม้านะครับ เวลาฝนตกหรือล้างรถมันรั่วผมโดนคนแรก ผมเป็นแค่เพียง user ธรรมดา เพียงแต่ว่าเห็นว่ามันน่าสนใจเลยเอามาแบ่งปันเพื่อนๆลองดู ต่อไปจะดูโปรแกรม Door นะครับ เป็นโปรแกรมเมื่อเปิดประตูไฟ LED จะติดลองดูนะ มันไม่มีอะไรนะ ตอนนี้ไฟไม่ติดนะ เปิดเชี้ เห็นไหมครับไฟติดแล้ว ผมลองปิดประตูดูนะ ให้ไฟมันดับ ดับแล้วครับ ถือว่าโอเคเนาะ ต่อไปเราไปดูข้างในกัน เบื้องต้นนะครับ ดูความเป็นพาโนรามาของมันก่อน ชึบ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูเป็นไฟ LED หลอดประมาณ400หลอด สีสามารถเลือกได้ แต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มเงินนิดนึง อันนี้ไปพิจารณากันเอาเอง ต่อไปเป็นสวิตช์ครับผม สวิตช์จริงๆที่เขาให้มามันจะเป็นอีกแบบนึง แต่นี่ผมเรื่องมากไปหาสวิตช์ตรงรุ่นของ Honda Freed มา โชคดีที่หาได้นะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดม่าน ก่อนอื่นต้อง มันจะปิดอัตโนมัติถ้าคุณดึงกุญแจรถออกนะ เสียงมอเตอร์ดังไปนิดนึง แต่ก็โอเคแล้วครับ เพราะว่าเวลาทำงานเสร็จมันก็ดับ ไม่ต้องไปสนใจมัน เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ด้านซ้ายนี่เป็น มองไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ สวิตช์ด้านซ้ายเป็นเปิดม่าน สวิตช์ด้านขวาเป็น ไฟตัวนี้ว่าจะเอาเป็น door หรือ off ข้างบนเป็น off นะ ข้างล่างเป็น door โอเค เดี๋ยวผมเปิดม่านนะ เอ๊ะอ๋อใช่ ผมยังไม่ได้บิดกุญแจ ต้องบิดกุญแจก่อน
カードを入れてください。
โอเคจ้ะ เปิดนะ งานนี้งานเกาหลีครับ ปล่อยสาวญี่ปุ่นพูดไป เปิดเสร็จเรียบร้อย ปิด มีการหนีบครับ เดี๋ยวผมให้มันหนีบเล่นดู โอเคนะครับ นี่คือการหนีบแล้วมันก็เด้งกลับไปแล้วเราก็ปิด ชี้ สวิตช์ไฟตัวนี้นี่เป็นไฟนะ เปิดปิด เปิดปิด ถ้าเป็นของ Honda Freed เดิมๆมันจะเป็นแค่เปิดปิดเท่านั้นเอง แต่อันนี้มันเป็นตัวนอก เวลามันเปิดประตู ไฟมันก็จะ ติดด้วย แล้วเวลาปิด มันก็จะดับ เดี๋ยวเราฟังเสียงกระจกดูนะ กระจกเป็น กระจกลามิเนต2ชั้น คั่นด้วยฟิล์มนิรภัยตรงกลาง ฟังเสียงดูนะ เสียงกระจกธรรมดา อีกทีหนึ่ง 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 โอเคเนาะ คราบน้ำเยอะนิดนึง วันนี้วันที่3มีนาครับ วันเลือกตั้งพ่อเมืองกรุงเทพ ฝนตกทั้งวันเลย รถตากฝนทั้งวัน ยังไม่เห็นรอยรั่วซึม แต่อย่างที่บอกแล้วครับ ผมเป็น user ผมไม่ไว้วางใจแค่นี้แน่ อีกสักพักหนึ่งก็จะมาบอกเนาะ ไปดูข้างหลังกันครับ ว่าเวลาเปิดแล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมเปิดมันก่อน ชิบ หลังคาตัวนี้จริงๆมันมี3ไซส์นะครับ แล้วแต่ว่ารถของคุณจะมี ขนาดหลังคาขนาดไหน เลือกใส่ไซส์ที่เหมาะสม เดี๋ยวผมจะลองปิดมันดูให้คุณได้เห็นว่าเวลาปิดแล้ว จากอารมณ์ข้างหลังมันจะเป็นยังไง ทีนี้ลองเปิดดู สินค้ามีรับประกันหลายปีครับ หลายปีบางรุ่นหรือบางทีรับประกันจนลูกโตเลย แต่มาตรฐานเขาคือรับประกันตั้งแต่ลูกเด็กจนถึงลูกโตแหละนะ โตระดับหนึ่ง แล้วก็รับประกัน LED ด้วย แล้วประกันมอเตอร์ด้วย เท่าที่ฟังเท่าที่ดูงานติดตั้ง ถือว่า happy ครับผม สินค้าเป็นของเกาหลี ช่างติดตั้งเกาหลีทั้งหมด มีคนไทยอย่างที่บอกคนเดียว แล้วก็ ตัวผมเองวันนี้เป็นวันที่3 มีนา 2556ผมจะใช้มันไปสัก1 ปี แล้วถ้ามันรั่วหรือมีปัญหาผมสัญญาว่าผมจะมาบอกกับทุกๆคน แต่ถ้ามันไม่รั่วมันดี ผมก็สัญญาเหมือนกันว่าผมจะมาชมให้ทุกๆคนได้รับรู้ นะครับ ส่วนเรื่องราคาคุณลองติดต่อเอาเอง แต่ผมบอกได้เลยราคาถูกใจแน่นอน บางคนฟังราคาอาจจะตกใจ แต่ว่าถ้าคนเล่นรถมานานๆจะรู้ว่าราคานี้ ผมไม่คิดว่ามันแพงนะ แต่อย่างว่าแหละอยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละบุคคล นะครับ ความพึงพอใจของแต่ละบุคคลไม่เท่ากัน ตัวผมเองพึงพอใจมากครับ เพราะติดตั้งไปแล้ว แฮปปี้มีความสุข เดี๋ยวลองมาดูข้างในอีกรอบนึง ปิด การทำงาน หมายถึงการติดตั้งนะ เป็นสไตล์เกาหลีเลยครับ โหดเหี้ยมอำมหิต คือตั้งใจทำงานแบบบ้าคลั่งไม่สนใจอะไรเวลาคุณไปคุยกับเขาเวลาทำงานเขาไม่ยอมคุยกับคุณแน่นอนไม่ใช่เขาหยิ่งนะแต่เขาตั้งใจมาก เวลามีปัญหาแม้แต่นิดเดียวไม่มีการทำงานเป็นตัวคนเดียวครับทั้งกลุ่มวิ่งเข้ามาประชุมกันแล้วค่อยทำงานต่อแค่ให้ตัดสายไฟแปลกๆขึ้นเส้นหนึ่งเขาก็ต้องเรียกประชุมเลย นะครับบางทีเห็นแล้วผมก็ตกใจเหมือนกันแต่ก็อย่างว่านะครับมาตรฐานบ้านเขากับบ้านเราไม่ค่อยจะเหมือนกันสักเท่าไหร่ นะครับก็สุดท้ายคงแค่นี้บอกไว้ก่อนว่านี่คือ การ Review ในแบบของผมเอง นะครับไม่สามารถเอาไปใช้เป็นตัวดัชนีชี้วัดอะไรได้ เอาไว้ดูขำๆได้นะครับสุดท้ายอยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละบุคคลแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับที่ทนดูสวัสดีครับ